One two three สวัสดีค่ะ เริ่มละเริ่มละ สวัสดีค่ะ Day 15นะคะ มหากาพย์ภาคที่2วันนี้สุขอยู่ที่ใจนะคะ มีทอสอด้วย มีอะไรมาปิดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ สุขอยู่ที่ใจมีสติกเกอร์อะไรนะ สุขอยู่ที่ใจ <laughs> มีสติกเกอร์อะไรไหม ขอบคุณจากใจฟังเพลงแม่ครูสิตาก่อนนะคะ
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มี
ให้กัน
เรื่องราว
วันนี้ไลฟ์ในยิมลูกค้ายังไม่มาสวัสดีค่ะเพื่อนเก๋เพื่อนเก๋ฝึกไลฟ์แล้วขายมุกขายมุก ลูกค้ายังไม่มาขอไลฟ์แป๊บหนึ่งขอบคุณ ฟังเพลงก่อนนะคะ ตาที่มองไม่เห็น แต่รู้ด้วยหัวใจแม่มันร้องเพลงดีมากเลย <laughs> ว่ามันจริง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งสวัสดีค่ะคุณไล
ที่ทำให้ฝันเป็นจริงใน
มันจริงในวันนี้
ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่น
เช่นไร
จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่
ฟังเพลงก่อนนะคะ
ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ
คนเก๋ฟังเพลงกัน
ขอบคุณ
แม่ครูสิตานะเพลงแม่ครูสิตาไป search ดูได้ ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์มีจริงนะคะถ้าเราเชื่อว่ามีจริงนะ ที่ยิ่งใหญ่ถ้าเราเชื่ออย่างสุดใจเชื่อจากก้นขั้วหัวใจนะคะปาฏิหาริย์มีจริงคุณสามารถสัมผัสได้จากก้นบึ้งของคุณเองถ้าคุณฝึกนะคะถ้าคุณมีวินัยถ้าคุณดูจิตคุณเป็นนะคะทุกสิ่งคุณสามารถสัมผัสด้วยใจของคุณเองขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆใช่ต่อไปยิมจะได้เดือนละ300,000แล้วนะบอกครูสูตรด้วยอยากจะกลับบ้าน <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวค่อยมานะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่ง ฉันรักแผ่นฟ้า และมีความกตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินด้วยนะคะ และทุกสิ่งทุกงานที่เราทำงานเล็กให้มีหัวใจทำเหมือนทำงานใหญ่นะคะทำงานเล็ก แต่ทำด้วยใจเหมือนเราทำงานใหญ่นะคะแล้วก็เชื่อว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะ แล้วก็เชื่ออย่างสุดใจเชื่อตัวเองด้วยนะคะเชื่อตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำได้เชื่อตัวเองว่า เราต้องฝึกตนฝึกเอาข้อมูลสวัสดีค่ะฝึกเอาข้อมูลบวกๆใส่นะคะพร้อมกับฝึกนั่งสมาธิเดี๋ยวแม่มาจะเกิดให้นะ ก็คือฝึกนั่งสมาธิไปด้วยแล้วเราจะรู้นะคะรู้จิตในจิตของเราเองนะคะก็เหมือนการปฏิบัติธรรมนั่นแหละค่ะ Thank you จูมอ <laughs> จากใจ เอากดไลค์กดแชร์ยังคะ ที่มีให้กัน สิ่งที่ดี คือแรงใจ ต่อเติมฝัน ลองคาราโอเกะกัน คำว่าขอบคุณต้องขอบคุณนะคะขอบคุณนี่หมายถึงขอบคุณจากหัวจิตหัวใจคุณขอบคุณจากก้นบึ้งของคุณนะคะขอบคุณด้วยใจจริงนะขอบคุณหัวใจอันเป็นหัวใจเพชรของฉันที่ฉันเก่งมากและสามารถทำงานอะไรก็ได้นะคะเชื่ออย่างสุดใจนะขอบคุณค่ะสำหรับกดไลค์ <laughs> แล้วก็เชื่ออย่างสุดใจนะคะเชื่อว่าเราทำได้จริงขอบคุณร่างกายด้วยนะคะที่มีร่างกายแข็งแรงนะ มันจะทำให้เรามีแรงผลักดันและมีกำลังใจนะคะที่จะซ้อมมวยด้วยนะที่จะซ้อมมวยด้วยนะมันมีผลหมดเลยนะคะ ยิ่งใหญ่ สำหรับหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ด้วยแรงรักและศรัทธา เพลงของแม่ครูสิตานะคะ กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าพูดดี <laughs> นำมา ชีวิตใหม่เดี๋ยวลูกค้าจะมาละอีก15นาที อาจจะไลฟ์สั้นหน่อยนะคะลูกค้าจะมาละ พื้นดิน อ่ะพอละ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขอยู่ที่ใจนะคะ ฉันรัก จักรวาล โอเคพอละเวลาเหลืออีก15นาทีสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้แม่มัสจิดาภานะคะจะมาพูดเรื่องสุขอยู่ที่ใจนะคะมหากาพย์ภาคที่2 Day ที่15นะคะ
เดี๋ยวค่อยมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บนึง
ขอแชร์นี่นะ
นะคะ วันนี้แม่มัสจิดาภานะคะ
อาเลน
จะมาพูดเรื่องสุขอยู่ที่ใจนะคะ
ขอแชร์หน่อยนะคะก็คือว่านะคะวันนี้นะคะจะมาแชร์เกี่ยวกับว่าสุขอยู่ที่ใจคือยังไงนะคะ ความสุขของเราเราสามารถสร้างขึ้นได้นะคะสร้างขึ้นได้เองด้วยนะคะก็เดี๋ยวนะเชิญกันอ่ะ ขอเพิ่มเติม ความสุขเราเนี่ยเราสามารถสร้างเองได้นะคะความทุกข์เราเราก็สามารถที่จะสร้างอาหารมาทางนี้หน่อยสร้างขึ้นเองได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นจะสุขหรือจะทุกข์นะคะอยู่ที่เราเลยจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็อยู่ที่ตัวเราเช่นกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะทำได้สามารถ control ได้ชีวิตเราก็คือตัวเราเองเราจะทำยังไงให้ชีวิตเรามีความสุขตลอด24ชั่วโมงนะคะเพราะว่าผลการที่เราจะสุขได้ตลอด24ชั่วโมงมันต้อง รับเรื่องบวกๆเข้ามาในชีวิตตลอด24ชั่วโมงอันนั้นคือเป็นเหตุผลสำคัญนะคะแล้วก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่อย่างไม่ได้เลยก็คือร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะจิตใจดี จิตใจเฟื่องฟูนะที่พร้อมที่จะลุยงานทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามีพลังเยอะสามารถที่จะทำงานให้สู่เป้าหมายได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ส่งไปให้ผัว
อะไร พูดจาไม่พอกำลังพูดอยู่ <laughs> ค่ะนะคะก็คือวันนี้แม่มาจะมาแชร์ว่าสุขอยู่ที่ใจเป็นยังไงนะคะ
ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
สุข ใช่แล้วก็ตัวกลมเนี่ยเดี๋ยวก่อนกำลังเพื่อนมาล้อแม่มัดกำลังไลฟ์อยู่นะคะก็คือว่าสุขฝากแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสิเดี๋ยว
เพื่อลูก
ค่ะก็คือว่าการที่เราจะทำงานหรือว่าทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเราได้กฎหนึ่งอย่างนะคะก็คือมีความสุขนะคะมีความสุขตลอดนะคะมีพลังงานตลอดที่จะทำงานลูกค้ามาละมีความสุข มีพลังงานนะคะเดี๋ยวนะจะขอย้ายมุมแป๊บนึง ลูกค้ามาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไป เขาวิ่งหลบเวทีก่อน ขอย้ายมุมแป๊บนึงนะคะลูกค้ามาละ ขอย้ายมุมใครสนใจนะคะนอกเรื่องนิดนึงมาเรียนต่อยมวยได้นะเดือนละ 1,000 บาท ขอย้ายที่แป๊บ ขอย้ายที่ ลูกค้ามาแล้วไง ว้าวว้าวเจอเงินเห็นไหมเจอเงินสาธุสาธุขอบคุณขอบคุณเห็นไหมเจอเงิน ขอย้ายที่ อ่ะ ตรงนี้ก็ได้มีเก้าอี้ไหมเนี่ย ขอไลค์ขอมุมนี้ก็แล้วกันนะคะ ได้ทุกมุม <laughs> บอกแล้วสุขอยู่ที่ใจได้ทุกมุมนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวส่งไปให้พี่เขาดูปกติพี่เขาไม่ค่อยโฆษณา
ให้ใคร ใครอ่ะ
เขามีสนามแบดอยู่ที่
กดไลค์กดแชร์สิ
สกล แต่เขาไม่ค่อยโฆษณาเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
อะไรก็ได้เขาบอก
ค่ะ
คนเขา มีโฆษณาทุกวัน
อ่ะ ก็คือวันนี้ขอแบบสบายๆนะคะก็คือวันนี้แม่มัดจะมาแชร์เกี่ยวกับว่าการเรียนรู้กฎจักรวาลภาคที่2ของวันที่15นี้นะคะก็คือเรื่องสุขเลยค่ะสุขยังไงก็คือพอเราฝึกจิตฝึกใจนะคะ แล้วมันจะมีอุปสรรคเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะทุกคนอาจจะเอาเรื่องนี้เข้ามาทำให้หงุดหงิดใจเหมือนว่าขับรถนะคะ เพื่อนหาเก้าอี้มาให้ตัวหนึ่งสิ หาเก้าอี้มาให้ตัวหนึ่ง <laughs> มีครูสอนช่วยเก้าอี้สีขาวนะ อ่ะก็คือพอเราฝึกแล้วนะคะฝึกแล้วเนี่ยเราจะมีอารมณ์ดีอารมณ์ดีนี่แหละอารมณ์คืออนาคตจำได้ไหมเดย์แรกๆแม่มัดบอกว่าอารมณ์คืออะไรอารมณ์คืออนาคตเดี๋ยวอีกเครื่องนึงขอเอาเปิดเพลงกล่อมไปด้วยนะคะอารมณ์คืออนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอารมณ์ให้ดีตลอด24ชั่วโมงนะคะบวกกับการ ทำงานแบบมีเป้าหมายนะคะอย่าลืมเป้าหมายของตัวเองด้วยนะคะแต่อันนั้นมันเป็นเพียงแค่สิ่งภายนอก
เอานั่งกลางเลยมา นั่งกลาง
โอ้โหน่ารักมาก thank you นะคะ เห็นไหม มีเพื่อนดีก็อย่างนี้แหละ
ปวดหัวมากเลย ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไหลเลยอันนี้อยู่ตรงไหนอ่ะค่ะก็คือเก้าอี้มันจะเตี้ยๆนิดนึง ไม่เป็นไรอ่ะก็คือนะคะก็คือเราต้อง หนึ่งใจเลยนะคะใจสำคัญมากนะคะใจเนี่ยเราจะรักษาใจได้ยังไงพูดมันง่ายแต่ว่ารักษาใจเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะคะพอเราเจอเพื่อนที่ทำงานใช่ไหมเหมือนว่าเพื่อนโมโหใส่หรือเพื่อนพูดไม่ดีเราก็แกว่งแล้วเจอเจ้านายอารมณ์เสียมาใส่เราก็แกว่งแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้น เราจะรักษาให้มันดีตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกนะคะก็จะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะเดี๋ยวฟังเพลงไปด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกนะคะฝึกก็คือการคิดบวกตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะคิดบวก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 ใครพูดลบมาเราปัดทิ้งนะคะใครพูดไม่ดีมาเราปัดทิ้งนะคะแล้วอย่างแม่มัดแต่ก่อนก็เคยเป็นคนที่แบบคิดมากเครียดมากนะคะเวลาคนพูดอะไรก็แบบจะเครียดจะคิดมากนะคะพอหลังจากที่ฝึกมานะ มีนาใช่ไหมรู้จักกฎจักรวาลมามีนาจริงๆแล้วว่ารู้จักกฎนี้มาก่อนด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เอามาปฏิบัติรู้จักการเรียนอ่านในหนังสือรู้จักตำรา เสียงไฟมันจะส่อง รู้จักในตำราแล้วมันก็จะ Hello Monique how are you นะคะก็คือ แต่ก่อนก็เคยเหวี่ยงก็คือแบบเหมือนแบบเป็นกรรมที่เราเคยกระทำนะคะกรรมก็คือการกระทำของเรานี่เองเราเคยกระทำกับผู้อื่นมาเหมือนแบบเราอาจจะแบบพูดโดยไม่รักษาน้ำใจคนอื่นนะคะพูดโดยที่แบบไม่ได้ใส่ใจคนอื่นพูดแบบใส่อารมณ์อย่างเงี้ยเราก็จะได้รับกรรมนั้นมาซึ่งตอนเนี้ยก่อนหน้านี้แม่มัดก็จะเจอเหมือนแบบเพื่อนอะพูดลูกน้องนะคะเพื่อนแบบพูดไม่ดีชอบตะคอกอ่ะแม่มัดเปิดเพลงแคนนอนให้ฟังด้วยนะคะเพลง Canon D นะเวลาใครฝึกสมาธินะคะ Canon D ของเบบีนะคะเนี่ยค่ะ research ดูได้ Canon D Canon D ของเบบีนะ มันจะ Canon B นะคะก็จะสามารถที่จะช่วยให้เรามีสมาธิในการทำงานสามารถเปิดได้เวลาเราทำงานเพราะว่าเป็นเสียงดนตรีที่ไม่ดังมากทำให้คลื่นสมองนะคะทำงานได้ดีนะ เป็นคลื่นอัลฟานะคะแล้วก็ใช้นั่งสมาธินะคะใน489ด้วยนะคะ489ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะขอไลฟ์แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ 489นะคะจะทำให้เรามีสมาธิดีมากนะคะถ้านั่ง489 10ถึง15นาที ได้เนี่ยมันจะเข้าถึงสมาธิได้ดีมากเลยดีเหมือนแบบพระที่เขาปฏิบัติที่ท่านปฏิบัติกัน นั่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเลยนะลองไปฝึกดูนะคะอันนี้แม่มัดก็ขอยืนยันเพราะว่าจากการฝึกมานะคะเดิมทีอ่ะก็เคยนั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็เหมือนครูสิตาเหมือนกันว่าพอไปเจอเรื่องไม่ดีเราไม่ได้ปัดออกอ่ะไปเจอเรื่องใครทำให้โมโหแล้วก็โมโหใครว่าเราก็โมโหใครนินทาเราเราก็แบบเอาใจไปพุ่งไปหาในสิ่งที่เขาพูดหมดเลยเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหลักอ่ะพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอยู่เราควรจะรักษาจิตรักษาใจของเรานะคะไม่มานั่งเตี้ยจังเลยเพื่อนวินอ่ะขอนั่งอย่างนี้กันเราควรจะรักษาจิตรักษาใจของเราให้ดีตลอด 24 ชั่วโมงอันเนี้ยคือใครจะว่าใครจะด่านะคะเราไม่สนใจเพราะว่าเราอ่ะต้องรักษาจิตของเราอันนี้เป็นงานหลักเลยนะใครยังไม่รู้นะคะรักษาจิตรักษาใจแล้วเนี่ยชีวิตหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นชีวิตความรักก็จะดีขึ้นนะคะชีวิตของเราก็จะดีขึ้นนะคะอันนี้เป็นหลักที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้หลายๆคนอาจจะแบบไปใส่ใจในเรื่องภายนอกนะคะเอาใจไปใส่เรื่อง ทรัพย์สินเงินทองเอาใจไปใส่เรื่องรถแบรนด์กระเป๋านาฬิกานะคะเพราะว่าคนที่ทำงานเหล่านี้ก็จะไปติดไปหลงระเริงกับเรื่องเหล่านี้แต่จริงๆแล้วค่าที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือใจของเรานะคะ จะสังเกตเห็นว่าบางคนคนรวยมีเงินมากมายมหาศาลแต่ไม่สามารถที่จะนอนหลับสนิทได้เพราะว่ามีความทุกข์นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนเก๋ย้อนมาอีกรอบนึงเพราะว่ามีความทุกข์เพราะว่าไม่สามารถที่จะปลงได้หรือว่าเครียดบางอย่างไม่สามารถที่จะวางปล่อยวางได้นะคะถ้าเรารู้กฎนี้แล้วนะคะถ้าเรารู้กฎนี้แล้วเราจะสามารถที่จะปล่อยวางนะคะทุกอย่างเราอย่ามาแบกไว้มันหนักนะเราสามารถที่จะปล่อยวางได้จะสุขหรือจะทุกข์อยู่ที่คุณเองอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณ ฟังไม่ผิดค่ะคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณคุณคือหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกนะคะอย่าไปเชื่อใครนะคะก็คือหมอดูก็ดูได้แต่ในที่สุดหมอดูเองอ่ะก็ยังไม่รวยเห็นไหมหมอดูเองอ่ะก็ยังแบบลำบากหมอดูเองก็ยังต้องทุกข์อยู่นะคะตอนนี้เรามาพูดถึงหลักการจริงหลักการการใช้กฎจักรวาลการใช้ ไปสามารถไป search ได้นะคะใน YouTube Neuron กฎ neuron ในการสร้างเซลล์สมองที่ดีมันจะทำให้เรามีความสำเร็จในชีวิตได้นะคะสร้างเซลล์ที่ดีสร้างเซลล์ที่ดีเนี่ยหมายถึงพูดดีคิดดีพูดบวกนะคะทำแล้วมันจะทำให้เราฝึกเป็นคนที่ดีคนที่คิดบวกนะคะ ทำอาชีพการงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าเราวางแผนเรามีเป้าหมายนะคะแต่ถ้าคุณนะคะคิดลบ เซลล์ในสมองคุณเองก็จะขยายไปคิดลบเช่นกันมันก็จะทำให้เซลล์สมองคุณเนี่ย มีแต่เรื่องราวที่ลบๆนะคะเช่นคุณขี้โมโหคุณเคยด่าคนอื่นอันนั้นก็เป็นผลกรรมคุณจะสังเกตได้ ก็มีคนมาใส่มากระแทกคุณ คุณเคยเห็นไหมว่าเวลาแบบคนนั้นด่าคนนี้คนนี้ด่าคนนั้น และแล้วนะคะเขาก็จะมาต่อกันก็คือเป็นถ้าเราไปรับฟังมากหรือว่าเราไปแค่ฟังอ่ะเราไม่ได้พูดนะคะเราก็ได้รับผลนั้นเช่นกันเพราะมันเข้าหูเราแล้วก็ ไม่ใช่แค่เข้าหูหนึ่งในนั้นก็คือคุณอยู่ในกลุ่มของบุคคลเหล่านี้ถูกไหมเขาก็จะบอกอ้าวมันเป็นกลุ่มเดียวกันนี่ว่าเนี่ยอันนี้คือภาพข้างนอกที่เห็นนะคะแต่ภาพข้างในแล้ว 100% คุณได้รับอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณได้รับรู้และฟังสิ่งนั้นถ้าคุณยังไม่สามารถฝึกจิตฝึกใจนะคะเหมือนแม่ครูสิตาพูดนะคะไม่สามารถที่จะฝึกจิตฝึกใจให้แข็งแกร่งได้นะคะเอาไมค์ไปไว้สักไกลเลยไม่สามารถฝึกจิตฝึกใจให้แข็งแกร่งได้นะคะอย่าไปเป็นศิลานีใครเด็ดขาดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักสามีเขาทะเลาะกันแฟนเขาทะเลาะกันนะคะเพราะว่าสิ่งนั้นมันจะย้อนกลับมาหาตัวคุณเองดีไม่ดีคุณหันมาอีกทีหนึ่งสามีคุณไปมีกิ๊กแล้วก็ได้นะคะ นะสองก็คือเรื่อง ที่แบบไปนินทาไปว่าคนนู้นคนนี้นะคะถ้าคุณพูดหรือว่าคุณรับฟังไปแล้วเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมานะคะ สังเกตได้จากที่แม่มัดพูดนะคะว่าเมื่อวานอาชีพที่ ป่วยเยอะที่สุดใช่ไหมอาชีพที่อายุสั้นที่สุดใช่ไหมที่ผลงานวิจัยออกมาที่แม่สิตาได้พูดมาก็คืออาชีพหมอเพราะว่าหมอเนี่ย เจอบรรยากาศนะคะบรรยากาศโรงพยาบาลมีแต่คนป่วยมานะคะมีแต่คนป่วยมีแต่คนเป็นเชื้อโรคมานะคะแล้วก็เจอแบบอุบัติเหตุบ้างเลือดแผลสดมาแล้วก็มีแต่คนเป็นทุกข์อ่ะ ปวดทรมานมาในที่สุดนะคะหมอก็ปฏิเสธไม่ได้เลยถึงแม้ว่าจะปฏิเสธแต่ว่าด้วยบรรยากาศอย่างนั้นนะคะเขาก็ต้องรับมาด้วยดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งแวดล้อมก็สำคัญนะคะคุณต้องสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมด้วยตัวคุณเองนะคะในมุมมองในมุมมองไหนที่คุณคิดว่ามันเป็นลบนะคะคุณก็อย่าไปเข้าใกล้โดยเฉพาะช่วงฝึกจิตฝึกใจนะคะเพราะว่าคุณต้องฝึกตัวเองให้แกร่งสามารถที่จะว่ายน้ำให้แกร่งคุณถึงจะไปสอนคนอื่นได้นะคะไปช่วยคนอื่นได้ถ้าคุณว่ายน้ำยังไม่แกร่งคุณไปช่วยคนอื่นคนอื่นก็จมเหมือนกันนะคะเหมือนแม่มัดช่วงนี้นะคะแม่มัดก็จะไม่รับเรื่องลบๆเลยนะคะจะพยายามโฟกัสตัวเองฝึกจิตตัวเองนะคะมันก็จะเห็นชัดนะคะบวกกับการนั่งสมาธินะสมาธิเนี่ยนั่ง489นะคะมันจะได้แบบสมาธิที่ขั้นดีมากก่อนนอนก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณร่างกายขอขอบคุณหัวใจเราขอบคุณ17อย่างติดต่อต่อเนื่องนะคะเมื่อวานได้ขอบคุณไปแล้วนะคะขอบคุณเนี่ยมันจะเติมพลังขอบคุณร่างกายของฉันที่อยู่กับฉันมาตลอดนะคะอันนี้เป็นขอบคุณแบบบางๆแต่ถ้าขอบคุณลึกๆแล้วขอบคุณหัวใจของฉันนะที่เป็นหัวใจเพชรนะคะเป็นหัวใจเพชรเป็นหัวใจแกร่งที่สามารถทำงานได้ทุกธุรกิจนะคะทำหน้าที่การงานได้หมดทุกอย่างทุกอาชีพเลยขอบคุณสายตาของฉันนะคะที่สามารถมองเห็นธุรกิจนะคะหลักล้านขึ้นไปนะคะหลักแสนหลักล้านขึ้นไปขอบคุณมันสมองของฉันหัวสมองของฉันที่มีเซลล์สมองที่ดีมากที่สามารถ คิดงานโปรเจกต์งานทำงานได้หลักแสนหลักล้านหลักหมื่นนะคะขึ้นไปหมื่นล้านนะ ขอขอบคุณปากประกาศสิทธิ์ของฉันนะคะที่ฉันสามารถพูดอะไรก็เป็นจริงนะคะพูดอะไรก็แบบเป็นจริงดังที่ฉันพูดหูของฉันอย่างเงี้ย ขอขอบคุณตับไตไส้พุงของดิฉันนะคะที่สามารถทำงานนะคะได้อย่างดีมากตับฉันเนี่ยทำงานได้แบบสุดยอดมากเลือดนี้แบบ เลือดลมในเรื่องร่างกายนี้สูบฉีดท่อลมทุกอย่างนะคะสูบฉีดแข็งแรงเป็นแบบเหมือนเด็กวัยรุ่นเลยอะไรเงี้ยเราสามารถพูดและขอบคุณตัวเองทุกวันนะคะ เอาไว้เวลาที่ว่างๆสามารถทำได้ตลอดนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้อง กำหนดเวลาเอาไว้ที่คุณว่างคุณทุกวันนี้แม่มัดบอกเลยว่าช่วงไหนที่เข้าห้องน้ำแม่มัดก็จะไปขอบคุณร่างกายตัวเองจะไปขอบคุณจะไป alert ในหัวใจเพื่อเป็นการชาร์จแบตถูกไหมคือถ้าเราอยู่ในสังคมที่ถึงแม้ไม่มีคนคิดลบแต่ว่า เราเลือกแล้วว่าเขาไม่ใช่คนคิดลบแต่ว่าด้วยสภาวะมันไม่ได้บวกเหมือนเดียวกันนะคะถ้าเราอยู่กลุ่มในกลุ่มบุคคลที่บวกบวกมันก็จะจูนกันถูกไหมแม่เหล็กกับแม่เหล็กขั้วบวกกับขั้วบวกแต่ถ้าสมมุติว่าแม่มัดไปอยู่ในกลุ่มที่แบบเขาไม่หรือกลุ่มบางกลุ่มอะที่เขาไม่รู้เรื่องนี้แล้วเขาก็คิดลบอะเขาก็แบบ มันไม่ได้บวกอะก็คือมันก็ยังมีคลื่นลบอยู่อะมันไม่ได้อยู่คลื่นเดียวกันอะมันก็จะได้รับพลังงานนั้นเหมือนกันมันก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะสามารถที่จะหมดไฟไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องแบบคอยชาร์จแบตเข้าใจไหมคอยชาร์จแบตให้ตัวเองตลอดเวลานะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะก็คือวันนี้ที่แม่มัด มาแชร์วันนี้นะคะก็คือว่าสุขอยู่ที่ใจนะคุณต้องฝึกจิตฝึกใจให้แข็งแกร่งนะให้แข็งแกร่งก็คือนี่แหละก็คือต้องเติมพลังตัวเองต้องชาร์จแบตให้ตัวเองตลอดนะคะต้องมีความสุขเห็นลูกกลับไปเห็นลูกพอเรามีความสุขแล้วตัวเราเปลี่ยน โคตระเราเปลี่ยนไปด้วยนะคะพอเราเปลี่ยนเงินทองเราไหลมาเทมาหน้าที่การงานเราดีขึ้นนะคะกิจการเราดีขึ้นเดี๋ยวอีกหน่อยยิมไฮแลนด์ยิมเนี่ยนะคะได้เดือนละ 300,000 เพราะแม่มาจะเปิดทั้งคอร์สเทนนิสนะสอนเทนนิสสอนศิลปะการต่อสู้สอนมวยละด้วยแล้วก็จะสอนนะคะใครสนใจเอาลูกเอาหลานมาเรียนเลยนะคะเพราะเราจะมีครูเทนนิสนะ ของสมาคมแห่งประเทศไทยเดี๋ยวเขาจะมาเปิดสอนนะคะเปิดสอนแบบ basic ก่อนนะคะสำหรับเด็กๆแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแล้วจะต้องไปตีสนามนะคะเราก็จะให้ไปตีที่สนามจริงนะคะแต่ว่า ช่วงนี้นะคะช่วงที่แบบยังไม่เป็นเราก็จะกั้นในค่ายของเราเนี่ยเพื่อที่จะเปิดสอนเทนนิสก่อนนะคะนะก็คือเราจะรับได้ทุกอาชีพเลยค่ะอย่างแม่มัดเองสวัสดีค่ะครูพานใกล้จบแล้ว <laughs> วันนี้มาเร็วค่ะรีบไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแล้ว นะคะวันนี้นั่งแบบก็นะคะก็วันนี้นะคะ Day ที่15ค่ะครูพานสวัสดีค่ะรีบไลฟ์เดี๋ยวดูแม่ไม่ทัน <laughs> ก็จะพูดเกี่ยวกับว่าความสุขอยู่ที่ใจนะคะ ถ้ากำลังใจเราดีเราสามารถรักษาจิตรักษาใจเราได้นะคะ ทุกอย่างก็จะดีเยี่ยมสุดยอด เราสามารถที่จะวางแผน เราสามารถที่มีพลังมี power ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนอย่าลืมขอบคุณกันนะคะ บวกกับการชาร์จแบตอีกวิธีหนึ่ง บวกกับการชาร์จแบตอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการนั่งสมาธินั่นเองนะคะ อย่าลืมนั่งสมาธิกันนะคะ เนี่ยค่ะ 489 ใช่ไหมคะครูพาน 489 มันจะเป็นการนั่งสมาธิที่สามารถรับคลื่นอัลฟาได้นะคะ แบบรวดเร็วแล้วก็มีสมาธินะคะ บวกกับการแผ่เมตตานะคะ อันนี้มันทำได้ทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาทุกภาษานะคะ เพราะว่าภาษาอย่างโค้ชที่ยิมก็จะเป็นฟิลิปปินส์ก็จะเป็นพระเจ้าเขาว่าก็ mini God ก็บอกเขาแล้ว you are mini God เพราะว่าเขาไปโบสถ์เขาก็ thank you thank you thank you อะไรไม่รู้ตลอดเลยนะ <laughs> เคยไปครั้งหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยก็คือ ก็บอกเขาเหมือนกันว่า you are mini God คุณสามารถที่จะขอบคุณเขาก็ขอบคุณร่างกายของเขาอะแต่บางทีมันยังไม่ได้แบบอย่างจริงใจไงเหมือนศาสตร์ของโยเลเนาะเคยคือคุณแม่ของแม่มาร์เนี่ยเคยไปเข้ากลุ่มของโยเลเขาก็จะขอบคุณแต่แล้วก็ใช้พลังฝ่ามือเคยเห็นไหมมาจากญี่ปุ่นเคยใช้พลังฝ่ามือในการรักษาคนรักษาโรคอะค่ะก็คือเหมือนแบบใช้ฝ่ามือรักษาใครปวดอะไรตรงไหนเงี้ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่หลังจากที่เขาปฏิบัติกันในกลุ่มแล้วว่าเขาออกนอกกลุ่มอะเขาก็ไปคุยกันไปนินทาไปมันทำให้พลังที่เขาให้ซึ่งกันและกันอะมันไม่เป็นพลังบวก 100% นะคะแต่ถ้าเราอยากได้พลังบวก 100% นะคะเราต้องขอบคุณอย่างจริงใจนะจริงใจใช่ไหมคะจริงใจแล้วก็แบบ sincere เลยอะ sincere ยูอีซินีหัวชัย แบบจริงใจเลยนะคะก็คือมันจะมีพลังดีพลังบวกนะคะแล้วพลังนั้นนะมันก็จะย้อนกลับมาหาคุณเองนะวันนี้ day ที่15แม่มาขอ bye bye แค่นี้ก่อนนะคะสุขอยู่ที่ใจนะ <laughs> สามารถที่จะฝึกตนเองได้ให้สุขให้แข็งแกร่งนะคะไปแล้ว bye bye เดี๋ยวจะต่อยมวยแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีเวลานะคะอย่าลืมนะคะขอให้ตัวเองรักษาจิตรักษาใจมีอะไรเข้ามาให้เตะออกภายใน17วินาทีนะคะให้เปลี่ยนโหมดโดยเร็วนะคะเจอคลื่นไม่ดีใครด่าใครว่ารถสวนหน้าอย่างแม่มัดเองแม่มัดจะใช้คำว่าอ้าวมา confirm ตูอีกแล้วว่าสำเร็จจริงทุกวันนี้คือแบบขับรถในถนนนี่ชิลมากถ้าใครแบบมาปาดอะไรเงี้ยเอามา confirm อีกแล้วรถคันนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนโหมดไปนะคะโอเควันนี้ bye bye see you next time bye bye ค่ะ